Like a maniac.
อืม เอ้ยสวัสดีค่ะ ถึง โอ้ย พี่น้องเอ้ย สวัสดีพี่ๆป้าป้านานาทั้งช่อง YouTube เด้อค่ะบริษัททอดสดอีแม่ก่อนคำดักดำปื้อๆสวัสดีปีใหม่สุผู้สุคนเนาะค่ะ <laughs> พ่อและแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายผู้ที่มาฟังเรื่อง บทแสดงบ่ทันเอื้อนมันเกินกันว่าท่านมวนอุ้ยฮอดบ้านแล้วฮอดขอนแก่นแล้ว วันนี้อากาศ สามสิบเก้า องศาฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ไป ไปเบิ่งบ้าน เข้าบ้านเจ้าของเสร็จเรียบร้อย ก็ออกมาจากบ้าน โอ้ นั่งเครื่องจากสวีเดนมาประเทศไทยสิบ สิบเอ็ดชั่วโมง เลทนิดหน่อยก็บ่เป็นหยังค่ะ ได้มาถึงฮอดบ้านแล้วก็ดีใจแล้วแหละ
Long, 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 long.
จะไปเซอร์ไพรส์อีเม อีเมบ่รู้ว่า
Oj, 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 så
อืม อีแม่บ่รู้ว่าตุข่อยสิมาเมืองไทยมื้อนี้เรารู้แต่เพียงว่าลูกสิมาเมืองไทยประมาณเดือน พฤษภาคมบ่เมษาก็พฤษภาคมแต่บ่รู้มื้อใดจะไปเซอร์ไพรส์แม่เจ้าของ <laughs> จะไปเซอร์ไพรส์อีแม่จันทีนะคะฮะโอ้ชุบรึบผัวฝรั่งขับรถ
ชุบชุบชุบ
อืม
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับผ
ครับผม
ม อืมมาเด้อพุธวันนี้จะจะกินอะไรยังวันนี้จะกินอะไรยังวันนี้ยูจะกินอะไร
I don't know.
วันนี้ยูจะกินอะไรจะกินเบียร์เหรอ
Yeah, late tonight.
อืม คืนนี้
คืนนี้
จะกินเบียร์
กินเบียร์
ปีใหม่
Oh, yeah, I don't.
โอเค ยายเรียกเมียก็เรียกยายแล้วนะ
Die. It means like, can I drink beer?
เยอะ <laughs> วันนี้จะไปเซอร์ไพรส์ยายจะไปเซอร์ไพรส์แม่ย่า go surprise อ่า
Go surprise my mother-in-law
mother in law อุ้ย
in สีชมพู
อืม สีชมพู
It's a lot of traffic.
รถติด ของก็ขายดี อยากกินจิหลีดบ่ได้กินซ้ำอยากกินแมงกีซ้อนก็บ่ได้กินบ่ทันเข้าเจ้าละบ่ทันคนมาตั้งแต่ต่างประต่างจังหวัด แมงกีซ้อนแมงกีหลีด โอ้ยบ่มีเลยพี่น้องเอ้ยคิดฮอดบ้านบ่เนาะคนอยู่เมืองนอกคิดฮอดคักๆบ่ได้มาเล่นปีใหม่สงกรานต์เมืองดอกคูณดอกคูณดอกคูณนะจ๊ะดอกคูณ สวัสดีค่ะดอกคูณ เมืองขอนแก่นเมืองดอกคูณ
Mhm.
อืมอากาศร้อนๆแบบนี้ในรถเรามีอะไรคะ ในรถเราก็เติมเต็มด้วยคอลลาเจนกับวิตามินซี มาบ้านแม่หนูนะจะบ่ขาดวิตามินซีกับคอลลาเจนกินกินไว้ ผิวมันจะได้คงที่คงทนได้ทันเหตุการณ์ อย่าลืมทานวิตามินซีกับคอลลาเจนเด้อค่ะ วิตามินซี กักตัวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดเรื่องกักตัวเป็นกักตัวอยู่ กักตัวอยู่ประมาณสิบสองชั่วโมงค่ะสิบสองชั่วโมงเห็นผลเลย อ่า คุณคุณเลือดของคุณทั้งสองคนเป็นลบนะครับ เป็นลบไปเราก็สงสัยโง่ไงโง่เนาะลบนี่หมายถึง ฉันติดหรือเปล่าวะเนี่ยฉันติดหรือเปล่าวะยังสิแม่ไม่ได้ติดครับบวกนี่คือติดโอ้ยดีใจ ตื่นขึ้นมา ซื้อตั๋วเครื่องบินมาขอนแก่นเลยค่ะหกเที่ยวหกโมงเช้าตื่นตั้งแต่ตีสามมันนอนบ่หลับ มันนอนไม่หลับมันเป็นเวลาสวีเดนนะแม่พี่น้องมันนอนบ่หลับ เวลามันเป็นประเทศสวีเดนมาถึงเมืองไทยแล้วมันนอนไม่หลับเลย ตีสามตื่นแพ็คกระเป๋า อยากกลับบ้านบ่อยากบ่อยาก stuck อยู่กรุงเทพเพราะว่าเขา stuck อยู่สวีเดนกันหนึ่งมื้อแล้วนะแม่พี่น้องเพราะว่าการบินไทยเขาเจ้ายกเลิกเที่ยวบินของตุกข่อยวันที่สิบแปลว่าเครื่องบินมันมีปัญหาน่ะนะก็เลยได้บินวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสอง Pappa, idag idag tretton แต่ idag tretton อ๋อ
Tretton.
วันนี้วันที่สิบสามใช่ปะคลิปนี้วันที่สิบสามเด้อค่ะ อาหารบ้านเฮานะพี่น้องอยากอีหยังก็ได้กินจะแม่นมันหลาย ไม่อ้วนหรอก ผู้ใด ผู้ใดเป็น เป็นคนที่อยากหุ่นดี ติดตามแม่หนูนาไว้นะแม่หนูนามีสูตรล้มช้าง เด็ดเป่งเป๊ะเวอร์สูตรล้มช้าง คนที่อยากลดน้ำหนัก คนที่อยากลดน้ำหนัก สูตรล่มสร้างนะคะไปแล้วค่ะ รายงานตัวเพคะ สวัสดีค่ะ